บ่ได้เฮียก็
หมอนี่ได้ดิฮะ
หมอนี่บ่รู้ไปก็ได้แต่เช้าๆแล้วอายไปทีหลังเนี่ยไปพอแกอยู่นะ
เดี๋ยวนางเขาลุยพุ่นพูดเดี๋ยว
โอ้ยพายหงไปอย่างเดียวเว้ย เดี๋ยวแต่บักวุฒนะบักวุฒมาทีหลังพายแผงไปวุฒนะ คือไอ้บ่พายดิ ไอ้ถ่ายรูปไป
ไอ้พี่อายุเท่าไหร่เจ้ามาหาเมียให้พี่
โอ้สิฮอด30เนาะ27 ปี เบิ่งสเปคแค่ตัว
สเปเกลแนวไหนพี่
ฝรั่งมั้งเนาะเว้ยหามักหาเมียฝรั่งเนี่ย
ของนอกเว้ยเนาะ
เล่นของนอกเนาะมันก็ญี่ปุ่นนั่นเนาะเว้ย
ติดแบรนด์ไปเนอะเนาะ
มันก็ฝรั่งแล้วตัว
อืม เจ้าได้เมียฝรั่งนี่เจ้า
ใส่
ทดสอบดิ ฝรั่ง เขาเว่าภาษาไปไหนพี่
แต่ภาษาบ่ได้เฮ็ดนะฝรั่งเนี่ยกำลังหัดอยู่นะว่าจากได้คำให้
มาคำสองคำละมึงไงพี่ได้บ่
I love you งี้ดินี่เป็นคำพื้นฐานที่ I love you เล่น I love you อย่างเดียวว่า
มะม่วง มะม่วง
อกล่องดิ
<laughs>
มะม่วงดิ
สีเหลืองเลยพี่เหรอ
มึนตึบไปตอนนี้นะว่าเออ
ดี
ได้ยิน no โอเคได้ว่า yes yes no no
ก็ถามมาไอ้โต๊ะสองคำนี่ตีโอ้โห
เออ คือผู้นำประเทศไทยแล้ว
คนหนังประเทศไทยอะ
อืม มาศึกษาเบิ่งดีนะศึกษาเบิ่งยูทูบเบิ่งดี
อืม
สิเอาเมียฝรั่งจั่งใด
บ่
เริ่มต้นจั่งจีบจั่งใดเนาะแต่อันดับแรกต้องภาษาก่อน ภาษาต้องได้ รัสเซียก็ผู้งามหยัง สาวรัสเซีย
แล้วพี่สุดยอดเลยของนอกเนี่ย
สาวรัสเซียสาวเยอรมันเนาะ โอ้
ฝนมาแล้ว
ไปมาพี่
โอ้ไปเฮ็ดกำแพงซอยเพิ่นมา
มาครับ มา แต่งตัว เตรียมพร้อมดีมาเนี่ย
เมื่อเช้าเมื่อวานนี้มันโทรหากูอยู่ โทรหามันนะวานนี้โทรหากู มาที่ขึ้นไปหาแกเห็นขึ้นไป ไม่อื่นไป ใส่ปุ๋ยยางอาบน้ำแล้วตีว่า
เก็บใส่ปุ๋ยยางพิน
แล้วเสร็จแล้ว
รีโว ได้ทุกทางนี่ก่อน
นี่ ยินหรอ ฮะ แล้วตีใส่ปุ๋ยยางนะ มาแม่บางเอกเนี่ยกินต้มอึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็มือจังตีนเนี่ยใส่กูยางซินะ <laughs> บอกก็ใส่รถแล้วเทเอาวะ มาเด้อ นี่ละ
ขุดแล้วขูดเอาเองบ่
ไป
ไปขูดเอาเองที
เม่นว่านเอาตี
วานรถบ่
เออ
ต้องวานมันลงวานมันลงอยู่บ่มันบ่คาใบบ่ที
เห็นมันว่านเอาก่อ โอ้ยตอนฝนตกมันก็ท่อน อยู่สวนยางพวกนั้นหมดอะท่อนอยู่ร่องนี่เนาะ
ลงไปลุมเลย
เออ
แล้วกับเจ้าใส่สุเฮียกับเจ้าเฮ็ดไหนจอบขุดคนดีจังได๋
ขุดบางคนก็ขุดบางคนก็เอารถแหกลง
ขุดตามร่องกลางกันบ่
บ่ได้เฮียก่อ
หมอนี่ได้ดิฮะ
หมอนี่บ่รู้ไปก็ได้แต่เช้าๆบ่ได้ไปทีหลังเนี่ยไปพอแกอยู่นะ
เดี๋ยวนางเขาลุยพุ่นพูดเดี๋ยว
โอ้ยพายหงไปอย่างเดียวเว้ย เดี๋ยวแต่บักวุฒนะบักวุฒมาทีหลังพายแผงไปวุฒนะ ไอ้บ่พายดิ ไอ้ถ่ายรูปไปซิ
น้ำเหมือนกินเนี่ย
โอ้ยนานมาให้ฮึกว่า
เขา เสียน
ไป บ่ละ
ว่าจะรอครับรออย่างไรครับวันนี้ไหม
สั่งข้าวปุ้นตีเนี่ย
เออกินแต่คำสองคำก็กินข้าวสวยอะ
โอ้เฮ็ดอยู่วะ
พักผ่อน เมาซาสั้นมือฮันโอ้ยเก็บตาย
ไปมาได้แหละ
มาหมกปิ๋วเอามาใส่ต้ม ใส่แกงที่น้ำ
เมื่อคืนนี้
สัตว์
ต้มให้เมียกินโอ้ยเบิ่งลูกสาวกับเมีย เห็นจนเบิดเว้ย
ใส่กระเช้าดิ
สมุนไพรซื้อๆเก็บไปที่บ้านเขาบักอาก
ขึ้นไปให้บอมในเขาเราให้นะ
รอได้เงิน5,000เนี่ยบ่ได้นำข่อยเขียนได้เงินบ่
บ่ได้นี่ก็ได้ไปวะเนี่ยมา
ไม่ได้ลองให้ดิ ขึ้นแน่นอน
ได้ว่าสิสั่ง ว่าสิซื้อหม้อแรงดันมาหรอกเว้นบ่ได้อยากเคลียร์เงินแล้วย้อนบ่ว่าสิซื้ออย่างไว้ก่อนนี่บ่หรอ
อ่านจังนี่ก็ได้บ่ได้ซ้ำอ่านใส่จังอะไรก็ได้
ซื้อหม้อแรงดันวันนี้มวนเลยแล้วแนวกินนะ
อ่านไว้จังเฮ็ดเมนูว่าสิซื้อหั่นซื้อนี่มาเฮ็ดเมนู บ่ได้กินซ้ำ
อย่างนี้
ดอกมักไอ้
ลงไปก็บ่ได้ 5,000 5,000 ก็ได้
พากันมักกินไก่ได้น้ำมันหรอก
ยอม
ใน
เป็นไงเนี่ย
อ้าวมีอะไรซื้ออยู่
5,000ก็
สามเฮียงนะไปลงอ่ะบ่พอบ่ได้
เฮ้ย
อบตมีอะไรซื้ออยู่เว้ยดิฮะเขาคือบ่ให้ตี
มีรายชื่อก็ไปเมื่อวานนี้นะมื้อนี้ก็แจ้งมาก็บ่เห็นมีแจ้งจึงหยังกว่า
เอาไปแล้วเขาให้เฮ็ดหยัง
วันเสาร์อาทิตย์อยู่วันจันทร์เขาที่เริ่มไหม
วันจันทร์นี้ได้นะ
แมนวันจันทร์เขาที่โอนให้
ขอเริ่มโอนมื้ออื่นนะ
แมนครับ
มื้อนี้ฮะคันว่ามาหานะ
27ดิ นี่27ฮะ
เพราะว่าได้ไปถ่ายรูปอยู่วันนี้
นี
ได้เด้อ
่ได้
ได้ถ่ายรูปเขาอยู่อบตว่า
ได้ เนี่ยเห็นบ่
ไปคนที่สองของนะหมอนี่ไปก่อนหมู
อะไรไง 27 28เห็นไหม
เดี๋ยวสิได้ดอกมื้อนี้เนาะ
กันได้นี่คืออยู่เนี่ย ไก่เต้น้ำสิบ่ใช่เรื่องยากเลย
บ่ได้ไปขายเลขตั้ง2 เดือนแล้วที่ไหวติ
แม่น
มีแต่เบิดกับเบิดอ่ะ
ในบัญชีหมดเลยแล้วเลย
ตายห่าแล้วเบิดกับเบิด
สุ มที่ได้บ่หันหมูรอบแรกคันได้เดือนหน้าได้เทียวเดียว10,000ติ
ได้ก็ดีนะมันบ่ได้นะ
รอบนี้นะครับในมือเดียวเหมือนทุกคน
เห็นบ่
เบิดแล้วครับนะเบิดแล้วโควต้าแล้ว
เบิดโควต้าไว้ว่าเงินบ่ทันได้เข้านะ
มือนี้ขอแจกเบิดอะแจกจากคนเดี๋ยวเบิ่งก่อน
แสนกว่า500,000หรือแสนกว่าวะ
คนที่เหลือที่ยังบ่ได้นะบ่
1,500,000 คน
1,500,000
ที่
1,500,000 คน
พวกคนที่ทวนสอบสิบอย่างนั้นบ่
ครับเบิดทุกคนเลยคันที่ได้เบิดทุกคน
ว่า มีสิทธิ์ได้อยู่วะมือวานนี้ ไปให้รูปก้อนมุ้งก่อน
ได้แต่ไงนะขันเป็นคนแบบนั้นได้ทุกคนเพีย
ได้เทตีบักออด
ได้
ได้ก็ได้ได้มืออื่นนี่เดียว
เนี่ยสุ่มก่อนได้ที่ไหนวะเนี่ยมึงเดี๋ยวนี้
ไปแล้วกับพ่อหมอนี่เพ้อเวอร์ยุ่นก็โอ้มาก่อนหมู่จังเนาะวะ
ได้บัดหน้าเฮ็ดเมนูบ้านๆได้เลยเฮาว่า
เนี่ย สุ่มก่อนได้ที่ไหนวะเนี่ยอันนี้เนี่ย
ไอ้มันก็สิได้คือกันเนาะ
ทบทวนสิทธิ์นะ โอ้
ไปดูในสูบเนี่ย
ยมันเดี๋ยวนี้
ซื้อยากซื้อยาก
โอ้ บ่ยากแล้วบ้านใหญ่แฟงนั้น
มีบ่
เบิกเอาเบิกเอา
อ๋อ
เอาไปซื้อนี่
ยากเนาะ
ใหญ่สาวขายแล้วก่ออยู่
เออแล้วแต่ลังเกียเรานี่
บ่ล่ะ
มันผ่านหมดไปซื้อแล้วอาจจะควัด
อยู่บ้านพุ่นคือกันก่อ ต้องเซ็กคน
พอตา
เอ๊ะเขาเข้าไปอย่างพุ่นเขาเข้าไปอย่างพุ่นนะ
พอตา มีซื้อได้ ไปซื้อบางสะพุงไปซื้อให้ได้เด้อบ่หรือคันได้ไปคันเสียเป็นลังก็ได้หรอกไปบางสะพุงอะ
เอารถไปจัดจอดท้าย ผู้ใดผู้ใด
พวกนักเล่นใหญ่เขานั่งเขา
โอ้ย
กูยังมากูไปเห็นเขาเล่นกูบ่เคย
คนเล่นนะเสือบ่แม่นคนแท้
เรากับคนเล่นเรา
เออ
กูสอนเขาแต่ย่ายเงินเขาเป็นหาง่าย้
โอ ยยำเขาบ่มีมาก็คือเก่าเนาะ
มันกูเป็นมาหายากแค่กู
ผู้หายากกันใส่ยากผู้หายากนะ
กูหาเงินเมื่อหมดเว้นกูก็ไม่ได้พอพัน
ผู้หายากใส่ยากผู้หาง่ายใส่ง่าย
เขาออกหนังสือมาแล้วก็ไอ้เลขงวด วันที่1 มิถุนายนก็ที่ขายวันที่17แล้วด้วยล่ะ
ขายสาไหนก็ได้ว่าเต็มรถงวดนี้ไปก่อนบ่ได้นะเลขเต็มแผงบ่ได้ขายนะซื้อมานะ
ออกมาแล้วเนี่ยแต่ไงออกหนังสือมาแล้ว
ฮะ ออกก็ให้มันออกงวดนี้ก่อนเลขเต็มแผงบ่ได้ขายเงินไปอยู่หันบ่ได้มีหยัง
ออกเอกสารมาแล้ว เออก็เลขออกวันที่16พวกกลุ่มที่1วันที่17ของกันนี่เลย
เลย มีแต่เบิดมีแต่เบิดนะ แล้วที
โอ้
คือทรง ทำไงฮะ
โอ้ ไปเอาตะกร้อมาขึ้นไป บุรีรัมย์2กับแมนยู2นะไป
โอ้ย
มาจัดมา
เดี๋ยวล้างมือบอ
เจ้าตีนเปิมใส่ซ้ำเนี่ย นอด
ให้แต่ยายมุงข้าว เอาที่ตั้งให้เหรอ
อดอุดอุดสินะ
เดียวหลดไป
อุดอุดสินะ
เดียวหลดไป
ตีนเปิมบ่ โอ้ยไปจัดจัด
เออ
กติกาห้ามเล่นกติกาห้ามเล่นจังหวะเดียวเด้อ
โอเค
สมพอ
มักจังบ่ได้ซ่อมนะ
สมพอเกมไปโดนเกมลงมาเต็มเรียนเมื่อกี้นะ
ไปเหรอ
ไอเอง
พี่นะ
ลงมาเต็มเรียนเมื่อกี้ไปสมพอเกมไปโดนเนาะ
ไปที่ไหนยุ่งฮะ
จ้ะ
ห้าซอบตีมเศร้านะ
สอบ
ไปผู้เดียว เอาส่วน รัดคออย่างเดียว
เดี๋ยวน้ำกด
เอาว่าเป็นรัดคอที่ฮะ
ไอสักกันเนาะตีดีอะตะกี้อะไอสักอะ ไอสักอะ
โอ้เล่าไงอีกหน่อยเล่นให้เราอะ
เป็นอีก
ซื้อยาบ้าเนาะเขาบอกขายให้
มาแล้ว ซื้อยากกันบ่
ซื้อยากยัง
โอ้ย
ให้อีกหน่อยเล่นให้นะ
ผ่านอย่างดีเลยเจอ ดูตัวนะโอ้กินดิกบึกเนาะ
ซาสิมาเอาขามเด็กพ่อซั่นนี่
ปฏิเตะตีนเพิ่ม
กินเบิด
เตะตีนเพิ่มกินเบิดนะ บ่สู้หรอบ่สู้สู้บ่ได้เตะตีนเพิ่มนะ เบิ่งแต่ ยกขึ้นพุ่นเนาะ
สามอย่างเดียวเด้บ่ให้หนึ่งสองไปเด้สามอย่างเดียว
สามได้สามอย่างเดียวได้
ห้ามสองจังหวะกระบอกวะ
สองก็บ่ได้สาม
ต้องสามเลย
สามอย่างเดียวได้เลยสบายโอ้โห
อย่างเดียว
นึกว่าห้ามจังหวะเดียวหรอกสองก็ได้นะคือ
เที่ยวไปปะ
ไปอย่างตะ ไปอย่าง
เอาฟิวไปมาสู่เห็นเมื่อวานนี่ หวัดดีกูอยู่กูนะถือเป็นกูนะหวังกูนะหาเมียไปที่บ้าน แล้ววะเนี่ย
ขุดร่องหัวเทียบ
หนาบักออดอะ
ได้คุยอ่ะ
คุณพร้อมวันพร้อม
โอ้ขันเข้าขึ้นนี่
จบขุดเอาที
งามเนี่ยมั้ยนะฮะ
อืม
ไอ้บอมขันไทยคิวเข้าขึ้นนี่บรรยากาศดีเลยเนี่ยมั้ยเนี่ย
งามแล้วเว้ย อืม
เขาเขียวเนาะ
ครับ
ไปมาบริหารแม่วะนะ
มือก็สิไปกันนะมือนะ
ฮะ
มาบริหารก่อนแม่
เจ้าไปซื้อปุ๋ยมาเลยนะ
นี่คนนำให้ใส่คน
คน คนน้ำมาให้
เออมืออื่นไปใส่มืออื่น
อันดับแรกนะ
ครับ
วางไป เพ่งเลยฝนตกนี่ไหลลง
ค่อยๆ
ไหลลงมาพอดี
หลัง
บอกวันพ่อว่าเหไว้ถึงที่เรา
แม่น
แลนลงร้องอยู่ก่อน
แม่ลงลงเนี่ย
ขุดลงมาให้เบิดแล้วเตี้ยระวันปุ๋ยถึงเลย
บอกน้อยไปรถผู้ใดพร้อมมัน
จากสอบเทียบ
โทรหาไอ้ออด
เบิดจากสอบ
อ่า
เบิดจากสอบ
เบิดหาสอบใส่น้ำรองกัน
ถือตะโกนนะ
เตะตะกร้อเดียวมาเลย
จากไร ทำกันที
เก้า
แท้ๆไอ้บอกเกือบไปซ้ำไอ้เอาตีนเปิม
โอ้ อะไรกันเลยของพินเนาะ
ตะกี้ใส่
ตีนเปิมอย่างเดียว
หลุมละ
มารถ
โปจุดแปดมันโปลิต แบบนี้เครื่องโปสองหลุม
ซอบเราเด้
ส่งส่วนพินนั่นก็ห้าสอบเหมือนกัน
700 กว่า
เองวะ
บอกตาวะนะห้าสอบ
ใส่อันนี้ไปซื้อแต่ไง บัดนี้
แล้วซอบเราพันเนี่ยเขาเอาอย่างมาใส่
บอสสิสอบซื้อเขาเปียกจักสี่หาสอบไปว่านตอน มิถุนาฝนตกดีก็ ว่านเอาเป็น
คุยอย่างเนี้ยยาล่าอย่างนั้นก่อนเลย
ของเบียร์ปุ๋ยยูเรียสิ อันนี้ซื้อปุ๋ย ไก่มงกุฎหรือปุ๋ยหยัง
ตันเราเด่น
ของเบียร์ปุ๋ยถือ อันนี้ปุ๋ยน่ารัก400 กว่าบาท
บอกขึ้นไปไว้อยู่บ้านเมื่อวานนี้ก็ได้
โอ้โทรบ่รับเลย
ต้มไก่ไทยอันนี้ให้เขากินอยู่บ้านดิ ตุลับซะละลูกสาวเล่นโทรศัพท์วางไว้สิ มื่อนี้ก็ขัดเงียน ลงไม้ดิ วุดก็ไปยอดเข้านะวุดนะ
โอ้มือ อื่นได้เฮ็ดเลยเนาะ5,000เนาะ
โอ้ยไปต่อคิวฝั่งนี้แค่นี้พอดีแกนะไปแกไปก้อนงูเนาะ
ได้นี่ ลาซาด้าเลยเถอะหม้อแรงดัน
หม้อเหลงดันเนี่ยโอ้ไปน้ำสิ
เป็นหม้อแรงดันไม่หม้อที่เป็นฝาปิดแรงดันที่พวกต้มอย่างเปื่อยเร็วๆนะ
พอกต้มพอกตุ๋นนะ
เลย
หม้อมา
ไก่ใต้น้ำนี่30 นาทีหลุดกระดูกอ่ะ
ลอย
30 นาทีเปื่อยอะ
จากบ้านวะ
ของซีโก้ซีเสียงก็ซีเก้ลเสียงมัน1,600มั้ง เน่า6 ลิตร
โอ้ยกินเบิดท่านไม่ได้กินแล้วต้มอึ่งน้ำงา
อืม
ผลมาพอดีเลยเหรอ
เป็นแมวกอดเทศอย่างแม่คลายคลายสู้ก็ขอย้อนก่อน
เฮ้ย
แมวกอด สนามรบกูนะเสียงข้ามปีนะอย่างนี้
เดี๋ยวเด้อ
ขายบอลหลายคนนะครับ
เสียงข้ามปีนะ
เอามายกซอยกัน
เนี่ย
ซอยกันยก
มันได้พับเดี๋ยวประตูมันใส่ไม่ได้มันได้พับลง
ทำไมเขาโตอ่ะ
เสียงข้ามปีเนาะจาก5,000เป็นแค่9,000
แปดอย่างน้อยอะอย่างน้อยแปด
เห็นเครื่องสภาเขาบ้องมา
ห้า
โลตัสขาย7,000ของเราเส้นข้ามปีเครื่องละ14,000
โอ้หอรหัสยีหอรหัส32นิ้ว ไปเซ็นให้ค่อย12,000แล้วเว้ย
เห็นปะ
เซ็น12,000เอาไปเบิ้งโลตัส5,000กว่าบาทแม่เอ้ยสิกูแล้วกูว่า
เอาแค่เอากลางปีเนาะ
ผ่านแล้วเป็นไง
ไม่ได้กูเบาแล้ววะ
ว่าไปเฮ็ดบัตรผ่อนโลตัสมาดีกว่า
จะลืมเก็บ ลังเทียจะลืมเก็บเงินพอเหรอ
เออ
เอาไปติดจานดาวเทียมนะเขาเดินสายไปเบิดล้ออยู่ในบ้านนะเขาเดินสายจานดาวเทียมไม่เบิดล้อแต่ไปเสียบแจ็คเอาซื้อแกไป ต่อให้ค่อยไปแปลงค่อยจานดาวเทียมแล้วก็แถมกล้องนึง
อืม
5,900เนาะ เซ็นนะ
กองรุ่นใหม่บ่ได้
S2 เนาะ
ตอนเน็ตได้มั้ยบ่
บอ S2 กล้องธรรมดา5,900หรอเว้ยแกไป เซ็นไม่ค่อยอะ
โทษครับสัญญาณหายนี่ วางพังอย่างเดียวเลยต้องเปลี่ยนกล้องอย่างเดียว
เออ
เห็นน้องปามันซื้อเท่าไหร่มันเป็นกองพวกรุ่นใหม่เนี่ยที่มันต่อเน็ตได้นำนะ
แกบอกหัน
พวกแบบนี้นำ แทนสมาร์ททีวีเลย
ไอ้แจ็คตัวนั้นหักขาหันมันเอาออกบ่ได้บ่ทอดออกบ่ได้หันไปเป็นหันผู้อื่นหันแกสิบอกว่า เปลี่ยนไหมหันแกบอกหันเป็นผู้อื่นนี่บอกเปลี่ยนใหม่เลยหันแต่นี่หันสิ เสี่ยวขู่ให้เบิ่งหัน เอ็มร้อยขวดเดียวซั่น เอาวะเอ็มร้อยขวดเดียวลองเลยหรอกแกไปเอาไฟ ลนเข็มมาเนี่ยเอาไปจี้มาเนี่ย แกเอาไฟลนเข็มไปจี้
ดึงมาได้
ดึงหมามาเนี่ย
ได้ดีนะ
ได้เนาะ
เดี๋ยวเงินมาซื้อน้ำ
เอาบอม
เดี๋ยวนะห้อง
มั่ง
เดี๋ยวกันนะลูก
คอมบ่เนี่ย
เขามันเก่าตั้งแต่ตอนเรียนพุ่นน่ะ แต่ว่า
มาจะเสียดายจัง
ที่
เอาไปเอา
ง่าย
เอาไป
ไปแล้ว
ง่ายง่ายมาอยู่พี่รถ
ไปไหมฮะ
ไปไหมเดี๋ยวเงินกัน
อยู่บ้านอาทิมเลยคอมดีๆมา
เกาเหลามาแม่
อันแนวเนี่ยค่อยไปเสียบปลั๊กแล้วเปิดเบิ่ง
เอ็มนะ น้ำซุปมาฮุบเลย
รถได้ไปไงรถสตาร์ทไง
ติดเบิดบ่ติดแต่พัดลม
โอ้สตาร์ทไงเจ้า
CPU อ่ะตัวเดียว
โอ้ย
น้ำซุปมันหัวหุ้มเด้
บ่ไปดีนะ
คือกันเลยวะ
แล้วลองเอาพัดลมต่อตรงมึงแล้วบ่
เป็นหรอวะ
ต่อแค่พัดลมกับ
ยังครับ
คือการเล่าเป็นอย่างสตาร์ทเป็นอย่าง
ไอ้ซัพพลายเบิ่งนะพัดลมติดบ่บ่ติดบ่
พัดลมติดเบิด
สตาร์ทได้ก่อนนะที่ไป
พัดลมการ์ดจอพัดลมอันนั้นติดเบิดเลยไฟติดเบิดเลย
นี่ง่ายๆก่อนบ่ได้
CPU นะ
แมน
ยันก่อน
แล้วเฉพาะพัดลม CPU ไหม
เอาขาจังขึ้น
ต่อสายแล้วเสียบ
ยังไม่ได้ลองเลยนะเนี่ย
บ่ติดบ่
น้ำยาอันนี้มาส่ง ไอ้มันขึ้นขี้เมียง อิหยังก่อนล่ะ
มันโมเมนฟีโน่บอกก็
แบตเตอรี่นะ
ว่านี่ล้างรถหรอกนี่นะ
ขาจังขึ้นก็บ่ไปหรอกเว้ย
แกะทานไดออดออกล้างเลย
โอ้โหเขาเอาขาจังขึ้นแล้วเนาะเขาสิไปเนาะ บอกขาจังขึ้นสตาร์ทไปเลยแล้ว
แบตมันเขาขี้เมียงเลยบ่เด็ด
ซ้อมมาเจอไอ้กันเลย
เบา
กล้วยพร้อมมาเจอเลย ก็ของเขา
นี่เขาเล่นเบตองกันก่อนอะไรเนี่ย
เอาไอ้แต่ยังเขาที่โตเต็มเจ้าห้าเต็มวันนี้ตะกอน
มีกระต่อเฮิงจ่ายบ่ใส่เกิบกับหัวแหงเนาะ
เขาว่ามีเดิมพันนำนี้พี่
บ่ไอ้บ่ใส่เกิบกับหัวแหงเนาะ ช่วยไว้เหรอ
บ่สัมผัสแล้วแต่ก็ตีปิงปองได้อยู่นี่นะ
เขาต่อห้าเต็มวันนี้
ช่วยไว้จันเดียวแต่อบตก็ชนะ
เตะมาตั้งแต่ลูกตะกร้อสี่เหลี่ยมหุ่นเนาะจนเขาเป็นวงกลมหมดแล้ว
ไปโหลดเกมฟีฟ่านั้นมา
ก็ได้สามแก้มไว้นะ
ไปโหลดเกมฟีฟ่านั้นมาแล้วให้ไปลงไอดีลืมไอดีเจ้าของลงไม่ได้ช่างแมงเอ้ย
เนี่ย
ฟีฟ่าเลยเกมฟีฟ่าเลย
ไปออนไลน์นะ
มีฮอตสมุทรไทยบ่
โอ้เจ้าของมาส่งว่าส่งบ่สำเร็จซ่านมันได้หวาวมันบ่คนมาอีกบ่นี่
ไปสั่งของสั้นนั้นไว้สุกก็ได้ ของประยุทธ์
ผงสาโฮเนาะคันซื้อแล้วข่าวเลยนะ
เอาขอบเปียงวะ
คันนี้อีกได้ผงสาโฮบ่บ่ต้องไปซื้อยากมั้งเทจะขวดลงไปเลย
อืม
โอ้ยนอกหมูเมียเห็นได้ส่วนเอาผ้าสตินหมุนหัวเอิ้มนะ ย้อนรัสโสหูนวะ ฮะอยู่บ้านนั้นวัดนี่
อันนี้แบบใส่ข้าวเหนียวเลยบ่ต้องใส่แก๊บ
มันขึ้นน้ำหลังเลยซุมนี้นะเมาน้ำหลัง
บัดท้าย โดดให้น้ำหมูเมียก็ย้อนว่า
อืมหลับลึกอ่ะ
มันเมามันขึ้นน้ำหลังอ่ะบางกินมามวนเนี่ย
ฮ้อนจัง
จังหวะมันขึ้นนี่ไปบุ้งเนี่ย
เจ็ดเล่า
ประตู
กัญชาก็เดี๋ยวขึ้นทีหลังเนาะโอ้ย
พักแนวขึ้นทีหลังนะ
ผมกินใบสัก
แล้วทำก็กินนะ
ต้มหมักนะ
เจ้า
มือหันดีไอ้
เราไปมาวันเนี่ย มาที่เฮ็ดงาน
เจ้ามาแล้วอัน
แต่มึงเลยอยู่วันเนี่ยแวไอ้แมคโครนะ
กูมา
ไปซื้อปลานิลแล่โอ้โห220โอ้กูเบาหรอกแพงยังว่าไม่มีเงินว่าหรอกคนก็หลายนะออกมาซื้อ
ตอนนี้อย่างเพชรไปอย่างแพง
ปลานิลแล่นะปลานิลกับแพไว้นะ
เอาได้ไหมนะ
เออโล200ฮะโอ้มีเงินมาหรอก
ไม่ไปเหรอเอ็ก ไอ้สั่งแล้ว
ฮะ
ไอ้สั่งแล้ว
เป็นปลาสดแล้วแล่ไว้สินี่บ่
เอ็ก เอ็ก เอาน้ำโคกใส่แก้วไม่ใช่แก้วได้เลย
ปลาแช่แข็งดิ
ฮะ
น้ำโคกใส่แก้วจะแก้วเลย
ปลานิลแช่แข็งดิ
บ่คือหรอกแพงโพด
แก้วนึง
เอานะ
220
เอาปูนฮ้อนเอานะ
เราแล่ไป220แล้วตัวหนึ่งเอาไปซื้อบฮอต120มันกว่า
มันโลละ80 บาทนึงตอนนี้นะ
อันนี้
โลละ 80
เอาเมงเอ้ยกูลืมเอาเงิน
อันนี้เขาแล่ไว้นะ
ลงมา
มันแล่เองก็ได้หรอก
เมื่อนั้น
มีวะนะ
เล่นไทยแค่มันเที่ยว เอาหมองเงินเขาเบียร์เขา ถูกเขาบ้าน
เล่นอย่าง เล่นอย่างเหรอ
บอกเด็ก
ว่ามาเมื่อกี้เลย
แสดงว่าเขาเสียวะนะ
ก็ เสียเจ้าของดวงกับดวงไม่ดีเลย
สองใบดิ
หมอ
ไม่ได้หัวนะ
บอกเด้งธรรมดาล่ะ
สามใบทุกวันเหรอ
แมนเล่นสองขา บักเบียร์เป็นเจ้า แต่ว่าบอกเบียร์ปอกแปด ข้างหนึ่งปอกเก้าสองขาเลย แต่ว่าบอกเบียร์ ได้เจ็ดแต้มเด้งข้างนี้แปดหลังเก้าหลังเดี๋ยว ว่าก็เลี้ยงมาเลย
กินอย่างเดียว
ยิงเดียวมันนี่เมียมาเป็นมาดิ
ได้บ้านเลย
ก็เป็นพันแล้ว
เมียมาเป็น
ขา10 บาทนึงนะ เมียมาเป็นเติมมาเนี่ย มันเรียกกันเชื่อนี่มัน
เมียเปลี่ยนได้อีก
ได้อีกโอ้ยดวงเดียว
เลิกกันจากโมงมั้งนะ
ไป6 ทุ่มเลย
โอ้ปลามันเฮียมเฮียม ไปกินกับลูกสายโอ้ย ไข่ปลามันสั้น มันดีจังมันเลยเว้ย
ไป
ปลาเอาไปจะเหี่ยงมั้งเหรอ
โอ้ปลาตะเพียนนะ โอ้ปลาตะเพียนมันเลย
สั่งไข่เนาะ
หน้ากำลังไข่กัน กินแซ่บหรือปลาตะเพียนนะ สำหรับผู้ใหญ่กินนะว่าเด็กน้อยมันก้าง
ไข่มันกินดี
ย่างนะแซ่บย่างดีๆ
ปลาจีนเด้อไข่ปลาจีนต้มยำ ซื้อมาไข่ปลาจีนต้มยำ
ว่าไม่ถึงไอ้ตัว มันเลยนะปลาตะเพียนน่ะ
ไปเป็น ไปยัง
ปัตยอนปิด
ต้มยำแซ่บจัง
ฮะ ปิดดิ
ปิดครับ
เราไปซื้อของทีเลย
ปัตยอนปิดผมเสียไอ้บอ
เป็นยัง เป็นยังวะ โอ้ยหัวสับบอกมา สั่งเอาโอ้ยกูคัด กูมาเที่ยวซื้อ
บ้านตาย้อนปิด
มันปลาตะเพียนนะ
ปิด แกไปหาเมีย
มาแต่วันนี้เมื่อเปิดตลอดตอนนี้
เปิดแนวเราจะเห็นเซเว่นบักไงนะผมขึ้นจอบัก
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ